คนที่เดินจากคุณไปเขาจะวนกลับหาคุณไหม เป็นพลังงานโดยรวมนะเป็นดวงแรนดอมนะ คนที่ตัดจบคุณไปคนที่เดินจากคุณไปเขาจะกลับมาหาคุณอีกไหมเป็นพลังงานโดยรวมนะเป็นดวงแรนดอมนะ เรามาทำพลังงานไพ่กันนะ เขาจะวนกลับมาหาคุณอีกไหมเป็นดวงโดยรวมนะเป็นดวงคลิปแรนดอมนะ คนที่หันหลังให้คุณไปเขาจะกลับมาหาคุณอีกไหม เป็นคลิปโดยรวมนะ เขาจะกลับมาหาคุณอีกไหม ขอห้าใบนะ คนคนนี้ เขาจะกลับมาหาคุณอีกไหม จากการที่เขาหันหลังให้คุณไป คุณคิดมากคุณคิดเยอะคุณเป็นคนที่อ่อนไหวมากนะ ชาวธาตุดินประสบการณ์มังกร คุณคิดมาก คุณเป็นคนที่อ่อนไหวใต้สำรับ คนคนนี้ ได้เดินจากคุณไปได้ทิ้งคุณไปโดยที่ ไม่หันมาเหลียวแล ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เขาเดินจากคุณไปโดยที่ ไม่มีเยื่อใย วันเวลาผ่านไป เขาอยากติดต่อกลับมาหาคุณ คนคนนี้ เขาอยากจะติดต่อกลับมาหาคุณในเวลานี้ แปดไม้เท้าเมษสิงห์ธนู เขาอยากจะติดต่อกลับมาหาคุณนะคนคนนี้ เขาไปโฟกัสที่การงานการเงินของเขานะณเวลานี้คนคนนี้ ชาวธาตุดินประสบการณ์ก่อนคนนี้ไปโฟกัสที่การงานการเงินของเขานะ Wheel of Fortune โชคชะตาของคุณสองคนต้องได้กลับมาเจอกันอีกแน่นอน Wheel of Fortune กงล้อแห่งนำโชคกงล้อแห่งโชคชะตา คุณสองคนต้องได้วนกลับมาเจอกันอีก คุณคิดมากคุณคิดเยอะณเวลานี้ คุณคิดมากจริงๆ คนที่ตัดจบกับคุณไปคนที่ทิ้งให้คุณไปคนที่หันหลังคุณไป เวลานี้เขาอยากสื่อสารติดต่อกลับมาหาคุณนะ เขาอยากจะกลับมาหาคุณนะคนคนนี้ คิดมากคิดเยอะต่างคนต่างคิดเยอะ เขากลับหาคุณอย่างแน่นอนคนคนนี้ คุณคิดมากคุณคิดถึงเขา เขาคิดถึงคุณ Wheel of Fortune กงล้อโชคชะตา คุณสองคนต้องได้กลับมาเจอกันอย่างแน่นอน เขาจะกลับหาคุณนะ คนที่ทิ้งคุณไปเขาคิดถึงคุณ เวลานี้คิดถึงคุณมากๆนะ เขาจะกลับมาคุณอย่างแน่นอน